โอ้โอ้โอ้
Round four. Beginning ring countdown.
เจ็บเจ็บแล้วล่ะเจ็บแล้วล่ะไปเปลี่ยนเกราะไปมึงอั่น
สองตีเด้ออยู่ข้างใน
อยู่ไสอยู่ไสเนี่ย
อยู่ในบ้านนั่นน่ะ
เขามีฟีนิกซ์อยู่ว่ะแสดงว่ามันกำลังตามกันกับอีกตีหนึ่งบ่
เย้
วายเฮ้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 ยเอาดิอ้ายกูอีแปงแปงอ่ะเจออีแปงแปงอ้ายกูเข้าไปเสียวสัตว์บ่ล่ะเจ็บแม่นบ่มันเจ็บแม่นบ่
จอก เออก็แหกไปสิ
เฮ้ยเอามีคนออกไปแล้วเหรออันนี้แล้วกันอ่าแบตเตอรี่ชิวใหญ่เฮ้ยว้าว้าว้ายิงว่ะยิงว่ะยิงอ้ายกูเหรอ
เอาเลย โก
เฮ้ย
พี่โก
วู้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 กระจอกสัตว์นะอ่อนไอสัตว์วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ว้ายยิงกับบ่ถือกูกูในดิจิตอลดิจิตอลให้เทคดิจิตอล
<laughs> มีร้อง
โดดกรุบกรุบมาบอโดดกรุบกรุบมาบอ
ปลอดภัยละตอน
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ได้สามตีว่ะอยู่ใส่แน่นอ
ปอนหัวมาใหม่อีเวน
ภาวนาให้พวกมันตีกันอะตีกันแล้วมันเจ็บกันเองจังซี้
เออมันบ่เบิ่นเฮาอยู่
ต้องไปเรียมกับเพื่อนบ่วะจังสิได้ยิงจังสิโอ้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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
เจ็บแล้วล่ะเจ็บแล้วล่ะ
ยิ่งจนแดงนะไอ้สัตว์
<laughs> เจ็บแล้วล่ะ เจอไอ้กูเจอซ้ายเคาะ เจอลูกอีเคาะเข้าไป โอ้โหติดคืบ ติด ตะแง่งตะแกง โอ้กดผิดฮะ เห็นบ่อ้าย มันมันยังอยู่สามตีข้อยคือเห็นอยู่สองคน เฮ้ย เจ็บแล้วละมึง เจ็บแล้วละมึง อยู่ไส ว่าเขามีไอ้ระเบิดเว้ย เก็บเก็บ ปล่อยเถอะ โอ้
กูดึงงูได้ปะ
รับไป ข่อยฆ่าปั๊มอยู่ข่อยย้ายมันมาซ้ำอ่ะนะ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
บอกข้างหลังข่อยนี่
เอ้ย
อืม โอ้แย่แล้ว
ทันบ่น้อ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 
โอ้ยโอ้ยเออ
I'm gonna give you the bottom line up front.
เออเอ อแตก
You lost this one.
กลายเป็นว่าเฮา เฮาถูกตีว่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้ปล่อยให้มันตีกันนะ ให้ภาวนาให้มันตีกันน่ะเออ สวยอ้าย สวยอ้าย <laughs> ปลอดภัย โอ้ย เป็นหยังมันคือบ่ตีกันเองวะสองตีนั่นฮึ อิหยังวะบ่ตีกันเลยเดะมิดอิ่มซิม พวกแม่ง ทั้งหัว What เฮ้ยอ้ายกูเกาะแดงอะ จงสะพรึงกลัวซะ บ่แม่นหยังดอกข้อยเห็นเกาะแดงข้อยก็ย้านหั้นนะ <laughs> โอ้ถ้ามีข้อยนะ บ่น่าไปพลาดตายโง่ๆเลย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ้โฮ มันอยู่ในเรือนเหรอ เจออ้ายกู โอ้
เออ
ย เพื่อน คงทนไว้เพื่อน คงทนไว้ โอ้ย เพื่อน อื้อฮือมันหลายกว่า โคตรเชียร์เลยบักห่านี่แหม มัน มันเกาะระเบิดลงอะ มีแต่เสียกับเสียเราอะ ห่ามันนี่
อ้อตัวเหี้ยอิหยังโผล่ขึ้นมานี่
อีเวนต์ ไอ้ตัวที่ ไอ้ที่เจ้าจมอันนี้ที่ว่ามันโดดใส่เราหั้นนะ
<laughs> เออ
อี